ค่ะ นี่มีข้าวกล่องนะคะ เนี่ยมีให้สแกนได้ด้วยนะคะ ข้าวกล่องจ่ายเงิน นี่ค่ะ จ่ายเงินสแกนได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ไข่ดาวนะ หมูอบค่ะนี่หมูอบน่ารับประทานนะคะ ไข่ดาวเยิ้มๆนะคะ นี่นี่ข้าวกับแกงพะแนง แกงฮุกเหนือ นี่ค่ะ นี่มีหลายอย่างค่ะ ใส่ข้าวเหนียว ไก่ทอดได้ด้วย หมูอบได้ด้วย ไข่แกงได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ เลือกเลือกหน้าได้ด้วยนะคะ ข้าวมีไข่ดาว มีสารพัดค่ะ นี่มีข้าวมีแกงเขียวหวานก็มี มีแกงฮุก นี่หมูหวานค่ะ หมูหวาน อร่อยค่ะสำหรับคนที่ชอบหวานนะคะอันนั้นกุนเชียงค่ะ กุนเชียง อันนี้หมึกค่ะหมึกหมึกทอดหมึกทอด นี่ไส้อั่วค่ะ ชิ้นละห้าบาทไส้อั่ว อันนี้ก็ฮอทดอกค่ะ อันนี้ปลาแดงค่ะ กินดีมีแคลเซียมค่ะอันนั้นก็ปลาเล็กปลาน้อยทอดค่ะอันนั้นก็แคลเซียมดีเหมือนกันนะกรอบๆอันนี้หมูยอค่ะ อันนี้น่าจะเป็นไก่ทอดนะ ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอด นี่ อันนี้อ่าสันคอหมูค่ะ สันคอหมูทอด นี่เยิ้มเยิ้มอันนี้อะไรเอ่ย
หมูแหนม
หมูแหนม หมูแหนมแหลมเลิศรสค่ะ หมูแหนม อันนี้ปลาแหนม ปลาแหนมกับหมูแหนมปลาส้ม
ปลาส้ม ปลาส้ม
อ่า มันจะออกเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้สองอันนี้สไตล์เปรี้ยวๆส้มๆค่ะ นี่นี่หมูฝอย
นี่หมูอบ
หมูฝอยชั้นหนึ่งค่ะทำเองเนี่ยรับประกัน
หมูอบนี่หมูอบ
รับประกันเนี่ย
หมูอบ
อันนี้หมูอบน่ากินมากเลยค่ะเนี่ย ชิ้นละห้าบาทหรือเปล่าเออน่ากินมากค่ะ ใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เริ่มต้นยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบบาทค่ะ เริ่มต้นยี่สิบบาทนะคะ อย่างละยี่สิบบาทแล้วก็เพิ่มอย่างละห้าบาทห้าบาทค่ะ เพิ่มหน้าท็อปปิ้งนะเขาเรียกท็อปปิ้งนี่ นี่ นี่หมูอบมาใหม่ๆร้อนๆค่ะ อันนี้หมูฝอยค่ะ หอมๆโรยกระเทียมอร่อยค่ะกรอบๆอันนี้อะไรนะปันปลาแหนมปลาส้ม อันนี้หมูแหนม หมูแหนม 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 ออกเปรี้ยวๆ นี่สันคอหมู อ่า แล้วก็อันนี้ อันนี้ไก่ไก่ทอด แต่วันนี้มีเมนูน้อยค่ะ หน่อยค่ะ ธรรมดาจะมีเมนูเยอะ มันน่าจะเป็นช่วงวันหยุดแล้วนะคะ นี่หมูยอ นี่ไส้อั่วชิ้นละห้าบาทค่ะ นี่ฮอทดอกค่ะ อันนี้ปลาปลาปลาแดงกรอบกรอบดีเหมือนกันนะคะ โน่นนี่ปลาเล็กปลาน้อย กินแล้วบำรุงแคลเซียม นี่สำหรับคนชอบหวานหมูหวานโรยกระเทียมหอมเจียว แล้วก็ กุนเชียง แล้วก็หมึกค่ะ หมึกนะคะอ่า อันนี้ก็ ข้าวข้าวเหนียวอยู่ในกระติกค่ะเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครมาซื้อนะ ก็เลยยังไม่ได้ตักค่ะ อยู่หน้ามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพค่ะนี่ตรงข้ามนะคะ แล้วตรงนี้เป็นบิ๊กซีมินินะคะ เปิดบริการตั้งแต่บ่ายสองโมงอะค่ะ ถึงเที่ยงคืนนะคะใครหิวก็มาได้นะคะ ใครหิวมาได้เลยค่ะนี่ นี่ยั่วยั่วค่ะสำหรับคนหิวหิวนะ ดูแล้วมันน่ากินดี ดูน่ารับประทานค่ะจริงๆเขามีหน้าเยอะมากกว่านี้ค่ะ แต่วันนี้น่าจะเป็น เป็นวันศุกร์แล้วเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วคนก็จะกลับต่างจังหวัดกันแล้วนะ เออค่ะ เออ ปลาส้มอันนี้ หมูฝอย อันนี้หมูอบน่ากินค่ะเนี่ยทำมาใหม่ๆร้อนๆนะคะ ใหม่ร้อนๆค่ะ นี่สันคอหมู อันนี้ หมูแหนมปลาแหนม ไก่ทอด ไก่ทอด ไส้อั่ว อ่า นี่ค่ะ ข้าวก็มีสไตล์ข้าวก็มีค่ะ ไปตัดไฮไลท์หน่อยนะ อาหาร สะดวกกิน หน้ามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเริ่มต้น